สวัสดีค่ะ วันนี้ลองทำดูคุณทำได้ ก็เริ่มจากความชอบเหมือนเดิมค่ะ ผักดองเกาหลีไม่ได้มีแต่กิมจินะคะ จะมีผักดองชนิดอื่นๆอีกค่ะ มักจะพบเห็นทั่วไปก็คือ หัวไชเท้ากับแครอทดองค่ะ ส่วนประกอบก็มีไม่มากเท่ากับการทำกิมจิค่ะ เริ่มจากตั้งไฟเคี่ยวน้ำตาล เกลือ น้ำส้มสายชูเข้าด้วยกัน คนจนน้ำตาลละลายค่ะ และทิ้งให้น้ำดองเย็นลงหน่อยนะคะ ระหว่างนั้นก็นำแครอทหัวไชเท้าที่ปอกเปลือกเสร็จแล้ว เอามาหั่นขนาดตามใจชอบค่ะ ส่วนแม่ชอบกินเป็นคำๆค่ะ ก็เลยเลือกหั่นแบบลูกเต๋า วันนี้เราใช้แครอทหัวไชเท้าอย่างละหัวค่ะ นำแครอทหัวไชเท้าที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามาใส่ขวดแก้ว 1 ลิตรค่ะ เทน้ำดองที่เราทิ้งไว้ให้เย็น ใส่ตามให้ท่วมผักเลยค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นค่ะ รอสัก 2 วันค่ะ แล้วเราจะมาลองชิมกันนะคะ ว่าจะมีรสชาติยังไงค่ะ